รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้ เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น เริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ในช่วงนี้ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาชวนกันสะสมบุญแหละครับเพราะเรามีเรื่องราวของข้อมูลบุญดีๆนะครับมานำเสนอ แล้วก็เรียนเชิญให้หลายๆท่านนั้นร่วมกันทำบุญกับเราด้วย ก็ไปดูกันในช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงของธรรมนำบุญครับ
วันนี้ไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดบางแพรก อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีกันครับ อีกทั้งข่าวคราวงานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น มีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการดูดีมีธรรม ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครูปลัดธีรนันท์ ญาณเมธี เจ้าวาดวัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี วันนี้มีโอกาสได้มาพบปะกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็จะได้นำ ประวัติเรื่องราวของวัดบางแพรกนั้น มาเจริญพรให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ วัดบางแพรกของเรานั้นเป็นวัดเก่า สร้างมาเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยา เดิมนั้นวัดบางแพรกชื่อว่าวัดละครธรรม แต่ว่าวัดนี้สร้างอยู่ติดกับคลองบางแพรก แต่ชาวบ้านก็เพื่อความสะดวกปาก ก็เรียกวัด คลองบางแพรกคลองบางแพรก แล้วก็กล่อนมาเรื่อยๆเป็นวัดบางแพรก ปัจจุบันนี้วัดบางแพรก ก็กำลังพัฒนา โดยการสร้างเสนาสนะ พัฒนาวัดวาอารามให้เกิดความสะอาด ตอนนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จ เหลืออยู่ประมาณสัก 10% ก็จะเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ในการนี้เอง หลังจากที่อุโบสถเสร็จสมบูรณ์แล้วทางวัดก็ได้กำหนด ให้มีการ ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ในวันที่ 13 ถึง 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านมาร่วมบุญใหญ่ ในการปิดทองฝังลูกนิมิต เพราะว่าอุโบสถหลังหนึ่งนั้น กว่าจะสร้างสำเร็จ ก็ใช้เวลานาน นี่ถือเป็นโอกาสดีที่เราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ เพราะอานิสงส์แห่งการสร้างอุโบสถนั้นมีมาก ถือได้ว่าอุโบสถนี้เป็นสถานที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แล้วยังเป็นสถานที่ ให้กำเนิดศาสนทายาท หรือว่าเป็นสถานที่บวชพระนั่นเอง สำหรับวัดบางแพรกของเรานั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนั่นคือองค์หลวงพ่อหิน หรือว่าหลวงพ่อศิลาแรง เป็นพระพุทธรูปหินทราย เป็นพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสาธุชน บริเวณใกล้เคียงนั้นก็มากราบไหว้ขอพรขอบารมีหลวงพ่ออยู่เป็นประจำ และก็ ในอุโบสถหลังเก่านั้น ยังมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์ อยู่ใจกลางโบสถ์ ถือว่าเป็นอุโบสถหลังเดียว ในประเทศไทย ที่มีบ่อน้ำพุทธมนต์อยู่กลางโบสถ์ แล้วอุโบสถหลังนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย สร้างมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา จึงขอเจริญพรเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้ามีโอกาสแล้ว ให้มากราบนมัสการขอพรองค์หลวงพ่อหิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำอุโบสถวัดบางแพรก แล้วก็มารับน้ำพระพุทธมนต์ ใจกลางอุโบสถนั้นไปปรับพรมเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคล วัดบางแพรกอยู่ติดกับถนนรัตนาธิเบศร์ เบอร์โทร ที่ท่านสาธุชนจะติดต่อได้ก็ 02 926 7538 02 926 7538 เป็นเบอร์สำนักงานวัด ท่านสาธุชนสามารถโทรมาสอบถาม เส้นทางหรือว่า รายการงานบุญต่างๆของทางวัดได้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนผู้รับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ถ้าคิดสิ่งหนึ่งประการใดไม่เหลือวิสัยแห่งธรรมขอให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จพลันสำเร็จดังมโนรสจิตจำนง สมประสงค์ดังที่ท่านปรารถนาจงทุกท่านทุกประการขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม